ป๋องแป๋งแกล้งเพื่อน เรื่องโดยสองขา ภาพโดยมงคลหวานฉ่ำป๋องแป๋งแกล้งเพื่อน ผลักล้มเปื้อนโคลนซ้ำยังตะโกน สมโดนกับตัว ป๋องแป๋งแกล้งเป๊ก มะเงกเขกหัว แถมบอกไม่กลัว ถึงตัวเล็กกว่า ป๋องแป๋งกระชากพลั่วจากมือจ๋าจ๋าร้องไห้จ้า คืนมาป๋องแป๋ง เพื่อนมองร้องไห้ เสียใจถูกแกล้ง เขกหัวปูดแดง ผลักแรงทำไม ครูเข้ามาห้าม ปรามป๋องแป๋งไว้ ถามอย่างใส่ใจ ใหญ่ทำเช่นนี้ ป๋องแป๋งชี้แจง แกล้งเพราะไม่มี เพื่อนเล่นเพื่อนซี เพื่อนที่รู้ใจ ครูบอกนุ่มนวล ควรรักกันไว้ ตัวเล็กตัวใหญ่ ไม่รังแกกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ยิ้มแต้สุขสันต์ดูแลแบ่งปัน เล่นกันสดใส